สวัสดีครับทุกคน นำพามาที่ถนน 304 นะครับผม จะเป็นช่วง มุ่งหน้าเข้าเมือง ฉะเชิงเทรานะครับ คลิปนี้จะนำมาชมกันชัดๆนะครับว่า สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงที่สร้างใหม่ มีกี่ช่องทางหรือมีกี่เลนกันแน่นะครับ สืบเนื่องจากคลิปเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ มีคอมเมนต์นะครับหลายคนอยู่นะครับ ว่าสร้างแล้วหรือไม่ก็ทำไมเห็นมันมี2เลนอยู่เหมือนเดิมนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันใหม่นะครับ เป็น2ช่องทางแบบนี้นะครับ แต่ว่า เป็น4ช่องทางนะครับ แต่ว่ามีช่องทางละ2เลนใช่ไหมครับ ดูนะครับแบบนี้เลย ตอนนี้สะพานเสร็จแล้วคือ2ข้างนะครับ คือข้างนี้ ขาไปนะครับ1ช่องทางแต่มี2เลนนะครับ แล้วก็ขากลับฝั่งทางขวาสุดนะครับ1ช่องทาง หมายถึง1สะพาน ขาไปและกลับขาละ2เลนนะครับ เป็น4นะครับ แต่ตรงกลางนะครับกำลังสร้างขึ้นมาแทนสะพานเดิม ซึ่งมี4เลน 2ช่องทาง ทุบทิ้งไปแล้วครับรื้อไปแล้ว ตอนนี้กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อทดแทนครับ สรุปแล้วนะครับ4ช่องทางคือ4สะพานย่อย แล้วก็มีสะพานย่อยละ2เลนนะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร 2 เลนนะครับ รวมทั้งหมด4สะพานย่อย เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมี8เลนนะครับ เข้า4เข้าเมือง4ออกเมือง4นะครับ สรุปแล้วมี8เลน4สะพานย่อยนะครับ สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับผม สะพานเดิมสะพานเก่าที่เคยเห็น ทุบทิ้งแล้วครับ อยู่ตรงกลางตอนนี้สร้างขึ้นมาทดแทนแล้วกำลังจะเสร็จครับ เป็นอันเคลียร์นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับช่องทางการจราจรบนภาคพื้นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี4ช่องทางหลัก ช่องทางละ2เลนนะครับ รวมไหลทางด้วย รวม คู่ขนานข้างๆด้วยนะครับ ซึ่งคู่ขนานนี้เมื่อเป็นสะพานก็เป็นเลนขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องบีบเข้าเป็นคอขวดเหมือนสมัยก่อนแล้ว เป็นอันไขข้อข้องใจนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เส้นทางต่างๆครับผม